ของพี่เติม8 วันน่ะ
สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับและแล้วเราก็มาอยู่
8 วันปั๊มหนึ่ง 8 วัน
กันที่
8 วัน
ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC นะครับ สายไหมนะ ร้านนี้ขายหมูปิ้งนะครับ
หมดแล้วจ้า ทำมาได้แล้วจ้า หมดแล้วจ้า
และทางนี้นะครับมาจาก ตลาดพงศกรนะครับ มา ทางนี้ ตรงเข้ามานะ พอเราถึง ซอย 49 นะครับ เราก็เลยมาอีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะถึงบิ๊กซีนะครับ นี่บิ๊กซี และถ้าเรามา ทางขวามือนะครับ จะต้อง เจอกับ ตลาด AC นะครับ หรือเนี่ยถ้ามาแล้วอ่ะเราก็ดู ที่ ป้ายสายไหม 62 นะครับ ร้านเรามี จ่ายผ่านเน็ตนะ แต่ถ้าเป็น พวกสั่งแอปสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไม่มีนะ แล้วพูดถึง ถ้าจอดรถใช่ไหม ถ้าจอดริมถนนนะได้เหมือนกันนะครับ แต่ มาสั่ง ชุดเดียว2ชุดอย่างเงี้ยแป๊บเดียวได้ครับ แต่ถ้ามาเยอะๆเนี่ย เราก็เข้ามาจอดที่จอดรถของบิ๊กซีนะครับ เข้ามาจอดได้นะ และร้านเราเปิดกันตั้งแต่ ตี 5:30นะครับ ถึง 9:30แล้วเราจะหยุดวันไหนไม่หยุดนะครับ ขายทุกวันนะครับ นอกจาก แม่ผมไม่สบายนะครับ ร้านเรามีอะไรมั่ง มีโจ๊กหมู 35 โจ๊กหมูใส่ไข่ 40 โจ๊กหมูไข่เค็ม 50 โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้า 50 ต้มเลือดหมู 50 ข้าวป่าถุงละ 5 บาท ข้าวต้มหมู 40 ข้าวต้มปลา 50 และ ต้มจืด เต้าหู้หมูสับ50 บาทนะครับ ร้านเรานี่มี ถ้วยกับช้อนให้นะครับ ตอนนี้นี่เรามาถ่ายเร็วหน่อยนะครับเนี่ย ฟ้าเพิ่งสว่างเอง แล้ว ที่ตรงเนี้ยไอ้ที่จอดรถนะครับคือเขามีคนมาวิ่งตอนเช้ามืด ไปแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ผมก็ คนโจ๊กนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหม้นะต้องคนเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้า คุณอยากได้ แบบ ราคาที่เยอะกว่า พิเศษอะบอกได้นะครับแต่ก็บอก ทางร้านเราเลยเขาก็มีนะครับแต่ที่ผมบอกไปเป็น
มันร้อนเลย
เป็นราคาธรรมดานะครับ
ร้อนไม่ใช่อะไรหรอก พอยังไม่เป็นไรไง เราตก มันต้องการ
และร้านเรานี่เปิดมานานยังก็คือเปิดมานานแล้วนะ ก็ประมาณสัก 6-7 ปีนะครับ และร้านเรานี่ รักษาความสะอาดนะครับ
ต้องบอกเขา ว่า
เรื่องความสะอาดนี่สำคัญมากเลยนะ คนอีกแล้วเห็นป่ะ ต้องคนเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย เห็นป่ะมันจะมีคน ที่มาเดินพาจุหมาจูงมาเดินนะครับ ออกกำลังกายด้วย ถ้าพาหมา ออกกำลังกายด้วยนะครับ ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าใครอยาก หาอะไร ร้อนๆตอนเช้าๆนะครับ มากินที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC นะครับสายไหม งั้นผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน